สวัสดีครับพบผมกับผมอาจารย์กามล แสงวงศ์นะครับกับวันนี้ก็คือเรื่องของเทคนิคการขอเงินจากพระจันทร์นะครับเทคนิคการขอเงินจากพระจันทร์เนี่ยจริงๆแล้วมาจากปรมาจารย์นะครับก็คือโหรจรัญ พิกุลท่านเป็นผู้ที่บุกเบิกในเรื่องของโหราศาสตร์สากลยูเรเนียนซึ่งแน่นอนครับว่าเดือนกันยายนนี้เป็นเดือนที่ครบรอบสิบปีของการจากไปของท่านโหรจรัญเราก็เลยขอบูชาครูด้วยการเอาเทคนิคการบูชาขอเงินพระจันทร์เนี่ยมาใช้นะครับแล้วก็มาสอนมาแนะนำมาบอกต่อกันว่าเราจะทำยังไงนะครับถึงจะทำให้ชีวิตเรามีโชคลาภมีความสำเร็จเกิดขึ้นในแต่ละเดือนนะครับ ในสมัยก่อนนะครับเราต้องเกริ่นนำนิดนึงในสมัยก่อนของเราเนี่ยทางด้านของนักโหราศาสตร์เนี่ย เราชอบจับเอาจังหวะฟ้าจังหวะฟ้าเนี่ยก็คือสิ่งที่เกิดเหตุการณ์ต่างๆบนท้องฟ้านะครับว่าจะทำยังไงถึงจะทำให้เกิดโชคลาภและจังหวะฟ้าจังหวะหนึ่งก็คือจังหวะที่ดวงอาทิตย์นะครับดวงจันทร์โลกมาโคจรมาเกี่ยวพันกันนะครับจังหวะฟ้าอันหนึ่งก็คือจังหวะของดวงจันทร์ช่วงจังหวะของดวงจันทร์เนี่ยที่ ที่ ถูกโลกบังเอาไว้นะครับ แล้วก่อนนะมันก็คือช่วงของพระจันทร์มืดช่วงของเดือนแรมนั่นเองนะครับช่วงจังหวะนั้นทางด้านของโหราศาสตร์มองว่าเป็นช่วงจังหวะที่ก่อนที่ดวงจันทร์จะเริ่มสว่างขึ้นเรื่อยๆคล้ายๆกับช่วงเริ่มต้นใหม่ของชีวิตซึ่งช่วงจังหวะนี้นะครับเป็นช่วงจังหวะที่ส่งผลดีในการเริ่มอะไรใหม่ๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าจุดเริ่มต้นดีก็มักจะทำให้ชีวิตเนี่ยดีไปทุกๆเรื่อง นะครับเพราะฉะนั้นจังหวะฟ้าแบบนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เราสามารถจับมาใช้ประโยชน์ให้กับตัวเองได้นะครับซึ่งทางด้านของโหรจรัญ พิกุลเนี่ยนะครับท่านเนี่ยได้คิดวิธีขึ้นมาโดยการที่ว่าจังหวะของพระจันทร์ที่มืดหรือเขาเรียกว่า นิวมูนนะครับหรืออมาวสีช่วงจังหวะนี้เนี่ยจะเป็นจังหวะที่เราควรที่จะทำชีวิตให้ดีมีความสุขรวมถึงการที่เรื่องของเงินทองเนี่ยเราต้องใส่ในกระเป๋าตังค์ให้เต็มเทคนิคก็คือแบ่งเงินบางส่วนนะครับเอาไว้สำหรับใช้จ่ายกับเงินอีกบางส่วนที่เยอะๆหน่อยเนี่ยใส่ในกระเป๋าตังค์เพื่อให้เป็นลักษณะของคำว่าเริ่มต้นด้วยการมีตังค์เยอะจะได้มีตังค์เยอะตลอดทั้งเดือนนะครับส่วนเรื่องของหน้าที่การงานก็พยายามทำจิตใจให้เบิกบานและแก้ไขปัญหาด้วยความสบายใจเพื่อจะทำให้หน้าที่การงานของเราในแต่ละเดือนเนี่ยมันผ่านพ้นไปได้ดีและมีความสำเร็จจิตใจเนี่ยต้องทำให้เบิกบานแจ่มใสมีความสุขในวันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนิวมูนหรือวันอมาวสีเนี่ยเป็นวันที่สำคัญมากในการขอเงินจากพระจันทร์สำหรับอมาวสี หรือนิวมูนที่ใกล้ที่สุดนะครับก็คือวันพุธที่ ยี่สิบสี่ กันยายนนะครับเวลาก็คือ สิบสามนาฬิกาสิบห้านาทีซึ่งช่วงจังหวะนี้นะครับเราก็นับว่าทั้งวันเลยแล้วกันนะครับตั้งแต่ตอนช่วง ก่อนเช้าเลยตั้งแต่ตีสองมาเลยได้นะครับเพราะฉะนั้นคุณก็ควรที่จะมีเงินนะครับอยู่ในกระเป๋าให้เต็มแล้วก็อยู่ใกล้ๆตัวอย่างเช่นว่า คืนวัน คืนวันอังคารเนี่ยคุณก็ใส่ไว้ที่หัวนอนเลยนะครับแล้วก็อธิษฐานเลยครับว่าขอให้มีเงินเนี่ยพกติดตัวขอให้มีเงินอยู่เต็มกระเป๋าอยู่ตลอดเวลานะครับกับอีกส่วนหนึ่งคุณก็ควรที่จะมีอารมณ์ที่เบิกบานแจ่มใสนะครับเงินอีกส่วนหนึ่งถ้าจะใช้เนี่ยคุณก็ต้องแบ่งออกใส่กระเป๋าเล็กๆเอาไว้นะครับไม่ใช่ว่า ควักเงินจากในกระเป๋าใหญ่เอาไปใช้ไม่ได้กระเป๋าใหญ่เนี่ยเป็นลักษณะที่ว่าขอให้มีเงินอยู่เต็มกระเป๋านะครับส่วนอารมณ์ก็ขอให้เบิกบานแจ่มใสร่าเริงพูดคุยกับคนในครอบครัวให้มีความสุขนะครับให้มีการชื่นชมมีการยกย่องกันให้เยอะนะครับแล้วก็ในที่ทำงานก็เช่นกันไปทำงานแต่เช้าให้กระปรี้กระเปร่าให้มีความสดชื่นแจ่มใส ให้ทำงานร่วมกันอย่างสามัคคีกลมเกลียวเพื่อให้ทั้งเดือนเนี่ยมีความสุขนะครับซึ่งเวลาก็จะครอบคลุมนะครับตั้งแต่ เช้าวันพุธไปจนถึงนู่นแหละครับตอนเที่ยงคืนไปเลยนะครับทำทั้งวันให้มันมีความสุขสดชื่นรับรองว่าชีวิตคุณจะใช้ศักยภาพในการขอเงินจากพระจันทร์อย่างเต็มที่แน่นอนนะครับส่วนหลังจากนั้นนะครับไอ้ที่ใกล้ที่สุดถัดไปนะครับก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคมนะครับเวลาตีสี่ห้าสิบแปดนาฬิกา ช่วงนั้นก็ทำเช่นกันนะครับเดี๋ยวหลังจากนั้นนะครับเดือนถัดๆไปเนี่ยเราค่อยมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับก็ขอแนะนำแล้วก็ขอให้เชิญชวนให้ลองใช้กันดูเคล็ดลับนี้สุดยอดจริงๆ